เมื่อกี้ 6,000 นะรอบนี้เท่าไหร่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  6,700 ครับแน่นอนว่าคืนทุน free spin มาแล้วครับแถมได้กำไรมาเพิ่ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ได้ยินเสียงเฮียเล้งแบบนี้นะก็ต้องมาเล่นเดิมพันสล็อตออนไลน์กันอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคยครับพกมาแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะครับผมวันนี้นะเฮียก็จะมาเล่นเกมนี่เลย Ganesha Fortune นั่นเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมพร้อมแล้วก็กด spin แรกไปเลยนี่ บอกว่าอย่างที่บอกครับวันนี้นี่พกมาแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวฮะต้องมาดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้กี่หมื่นกลับบ้านกันนะวันนี้ <laughs> พี่วัวของเราจะลงให้หรือเปล่าไม่มีเลยนะครับ วันนี้นี่บอกเลยว่าเสียงดีขึ้นดูดีขึ้นเยอะเลยแต่ก็ยังมีอมลูกอมหน่อยนะกันไอนะกลัวแบบว่าไอแล้วนี่มันจะไปแบบว่า เขาเรียกอะไร มันจะเป็นมลพิษทางเสียงนะฮะให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเกิดมีเสียงไอนิดหน่อยนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม บอกเลยว่าคลิปนี้นี่อัดแบบสดๆนะฮะมาแบบสดๆไม่มีแบบตัดต่ออะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเบ็ดกันสดๆได้กันสดๆนะฮะดอกนี้อ่ะมานี่ครับผมโอ้โหได้มาแล้วครับผ่านดาวเรืองของเราอะ240ฮะเจเจแต่งมานิดหน่อย ต้องมาดูครับว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เข้า scatter หรือเปล่านะครับโอ้แตกหนุ่มมาแล้วครับผมแล้วก็เก็บไปนิดเดียวนะฮะแตกหนุ่มเพิ่มเติมไป75 บาทครับผมได้ดอกไปเมื่อกี้ไป370 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถือคือถึงแม้ว่าเงินเนี่ยมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าลดลงไปแต่ผมยังถือว่าไม่ขาดเรียกว่าไม่ขาดทุนดีกว่าเพราะว่าไอ้ช่วง1,000เนี่ย มันอยู่แบบระหว่างกลางเลยระหว่างกลางเส้นกลางแบบสูตรเส้นศูนย์สูตรเลยเอาง่ายๆนะมันมีโอกาสขึ้นลงได้ครับดังนั้นเนี่ยมันควรจะแบบว่าห่างๆกันเยอะๆหน่อยนะเราถึงจะมองว่าขาดทุนหรือกำไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะการนับขาดทุนหรือกำไรเนี่ยมันนับตอนจบเกมนะเพื่อนๆมันไม่ได้นับตอนเราเล่นเกมนะตอนเราเล่นเกมเนี่ยบางทีเนี่ยเงินเราอาจจะเหลือพกมา10,000อาจจะเหลือ 2,000 แต่ท้ายเกมเนี่ยเราอาจจะได้กลับคืนมา 20,000 ก็ได้นะดังนั้นนี่มันเหลือ 2,000 ก็ โหซื้อ free spin ละแบบดอกนี้ไม่ได้จังหวะนี้ครับก็อย่างที่บอกกันดังนั้นมันเหลือ 2,000 นี่มันอาจจะขึ้นมา 20,000 ได้นะครับนี่จังหวะที่เฮียซื้อ free spin นี่แหละวันนี้ใจร้อนฮะขอเข้า free spin แบบรวดเร็วหน่อยละกันนะวันนี้ ต้องมาดูว่าพระพิฆเนศของเรานะฮะวันนี้จะแจกกันเท่าไหร่นะฮะอย่างที่บอกเลยนะฮะสายเทาล็อตใหม่รอบนี้นะซื้อ free spin นี่75เท่าเลยนะฮะมีโอกาสคูณถึง75เท่านะต้องมาดูกันว่ารอบนี้นี่เฮียซื้อ free spin ไปนี่มันจะคุ้มค่าการกลับมาหรือเปล่าครับโอ้ได้มาแล้วครับผมคูณ2คูณ12ครับโอ้โห5,300ครับโอ้โหเขาเรียกว่าคืนทุนมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อ free spin จริงๆได้มาอีกแล้วครับ2,700ครับถือว่ากำไรแล้วนะฮะกำไรเริ่มมาแล้วนะครับโอ้โห นี่ยังเหลือ free spin อีก6 spin นะฮะเสียงเริ่มขึ้นจมูกนะพอพูดเยอะๆนะจมูกเริ่มตันละ <laughs> เนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วจมูกไม่มีฮะเสียงก็ต้องออกปาก
69 Dance Station.
โอ้จังหวะเมื่อกี้ครับบอกเลยว่าโอ้โหเป็นการตัดสินใจที่ดีในการซื้อ free spin ของผมจริงๆนะก็ จริงๆนี่เราดูกันไปก่อนเล่นกันไปสักพักนะก็ค่อยดูจังหวะว่าอยากจะซื้อตอนไหนหรือใครไม่อยากจะซื้อก็แล้วแต่นะมันอยู่ที่ความใจร้อนของเราแต่วันนี้นี่เฮียบอกเลยว่าอยากจะทำคอนเทนต์จริงๆอยากให้มันแตกหมื่นจริงๆนะก็เลยแบบว่ามาเลยมาเลยนะถึงไหนถึงกันนี่เรียกว่าได้กำไรมาแล้วนะฮะตอนนี้นี่ยังไม่เสียนะฮะยังไม่ขาดทุนเลยนะกำไรล้วนๆเลยตอนนี้นะฮะ มา spin สุดเหลืออีก spin สุดท้ายครับของการเข้า free spin จะมีแตกเบิ้ลๆแรงๆให้เราหรือเปล่าไม่มีครับโอเคโอเคครับโอ้ได้ดอกนี้ถือว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะฮะซื้อ free spin ไปไม่กี่พันได้คืนมา 9,000 ครับบอกเลย แม่สุดยอดเลยครับแบบนี้ต้องเพิ่ม bet สักหน่อยครับไม่ได้ครับไม่พอฮะ 4,000 วันนี้เราจะเอาให้ถึงหมื่นนะต้องมาดูว่าวันนี้จะแห้วหรือจะแหลกครับโอ้ยเชิงเทียนกูมาแล้ว300 บาทครับเชิงเทียนกูสวยมากเลยฮะไม่ใช่พิเศษแต่เป็นเฮียเล้งเองครับผมเฮ้ยกึกกึกกึกต่อต่อต่อ ว้าวโอ้แตกเชิงเทียน300อีกแล้วครับโอ้ชอบจังหวะเชิงเทียนแตกมากเลยเพื่อนๆโอ้โห มันสวยเหลือเกินนะเชิงเทียนของกูเนี่ย ได้ดาวเรืองมาครับผมเกล็ดดาวเรืองแตก10ไม่เต็มหน่วยครับ480อุ้ยดีชั่วอยู่ที่ ดีชั่วมีอยู่ทั่วไปครับแต่ดีต่อใจนะต้องแตกดอกเมื่อกี้แหละโอ้โหโคตรดีเลยจังหวะเข้า free spin ดอกเมื่อกี้นะ
69 Dance Station.
มันดีต่อใจมากเลย ไปพูดไปบ่นไปครับดอกนี้ได้ดาวเรืองมา48 บาทตุ้ยๆหน่อยนึง เข้า free spin แล้วครับผมมาจังหวะนี้ เริ่มเลยมาดูว่า free spin รอบนี้จะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะฮะ ตูม400ครับผมแม่บอกเลยว่า free spin รอบนี้นี่กำไรหนักๆกำไรเน้นๆนะฮะเพราะเราไม่ได้กดซื้อไปครับผม แหมพูดไปก็ซีดไปขออภัยด้วย <laughs> ลูกอมเต็มปากอยู่นะต้องแบบอมไว้นะฮะจะได้ไม่ไอนะจะได้ไม่จามนะโอ้โหคูณมาแล้วครับดอกนี้700ครับต่อเนื่องให้หรือเปล่าโอ้โหมาอีกครับเชิงเทียนมาไหมไม่มาครับโอ้โห อดแดกเชิงเทียนเลยฮะมา4 spin สุดท้ายครับ จะได้ นิดหน่อยนะฮะได้มานิดหน่อย อีก2 spin ครับโอ้ดาวเรืองมาแล้ว spin สุดท้ายเอ้ยยังไม่ถึงครับยังแตกต่อเนื่องอยู่ครับได้คูณ6มาแล้วครับผมตอนนี้ฮะจังหวะ500มาแล้วขอแบบแตกต่อเนื่องครับมันมาคูณ6แล้วโอ้โหอดเลยครับไม่เป็นไรฮะได้มา900อ่ะ spin สุดท้าย จบแล้วนะฮะดอกนี้นะฮะมาดูก่อนว่าเราได้กันเท่าไหร่นะฮะ2,500โอเค ก็คือกำไรนะฮะ2,500ที่เข้าดอกนี้ฮะเพราะว่าเราเข้าแบบ scatter กันเองเลยนะครับหมุนไปอย่างรวดเร็ววันนี้15 spin สุดท้ายโอ้แตก10มาฮะ แตก100ให้หรือเปล่าไม่มาฮะ เชิงเทียนเมื่อกี้หวังไม่สวยเลยจังหวะนี้แม่ต้องมาดีๆฮะ ฝั่งซ้ายนี่มาหนักมากเลยนะช่วงนี้โอ้โห อย่าลืมฮะผม สายเทาล็อตใหม่ฮะซื้อ free spin นี่ช่วงนี้คือแบบ รางวัลสูงสุดเลยฮะ75เท่าเลยนะฮะมีโอกาสมากเลยครับผม วันนี้บอกเลยนะต้องถึงหมื่นนะฮะไม่ถึงหมื่นเราไม่เลิกเล่นนะเยียวยามันไปเลยครับหลายๆคนบ่นมาว่าอุ้ยเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกโอ้วันนี้บอกเลยพกมาแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวฮะยาวๆหน่อยๆเลยครับ อีกนิดหน่อยครับค่อยๆเก็บ เหลือ2 spin สุดท้ายนะฮะไม่ต้องรุ้นอะไรมากครับผม เรามารอ bet ตัวต่อไปดีกว่าครับผม spin สุดท้ายฮะ มีอะไรเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นไหมไม่มีฮะ โอเค ปรับยอด bet ครับ กดซื้อไปเลยครับ 7,500 ไป มาดูว่ารอบนี้นี่ จะได้มาเท่าไหร่นะเราซื้อ spin ไป 7,500 นะ จะได้กลับมาเท่าไหร่ต้องมาดูว่าจะแห้วหรือจะยังไงนะครับมา เข้าเลย จะมีจังหวะคูณ12ให้หรือเปล่าแล้วดอกนี้ มาแล้ว360ฮะเป็นจังหวะที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีเริ่มต้นนะฮะในการเข้า free spin นะฮะโอ้ มาแล้วครับข้างบนมี scatter มา3ตัวให้ครับยังแตกอยู่ครับตอนนี้ครับโอ้โหจังหวะคูณ2คูณ6คูณ12ครับ 5,200 ครับผมโอ้โห กำไรกลับมาหรือเปล่าถึง 7,000 ยัง จังหวะเมื่อกี้ครับ 5,000 กว่าครับผม นี่กระจะได้คืนทุนของ free spin หรือจะได้กำไรเพิ่มฮะต้องมาดูกันนะครับผม จังหวะแตกเมื่อกี้ 5,300 ไปแล้วครับ เหลืออีก 2,500 นะฮะ ในการที่จะเอาทุนที่เราซื้อ free spin โอ้โหแตกแบบเลอะเต็มหน้าแบบนี้ครับผมแม่มีเปื้อนกันแล้วครับโอ้โห960ครับมีสิทธิ์ที่เราจะได้ทุนคืนมาแล้วครับผม แต่ดูว่าจะได้กำไรหรือเปล่ากับอีก3อุ้ยได้มาแล้วคูณจังหวะคูณครับโอ้โห ได้มาแล้วครับ 1,600 ครับโอ้โห เรียกว่าคืนเขาเรียกคืนกำไรมาแล้วคืนทุนมาแน่นอนนะจังหวะนี้ฮะอาจจะบวกเลขไม่ถูกแต่คิดว่าน่าจะคืนมาแล้วล่ะจังหวะที่บวกมาเมื่อกี้ครับโอ้โห นี่ครับ 2,000 เกือบ 2,500 ตีว่า 2,500 แล้วกันเรียกว่าคืนมาแล้วนะแล้วก็ได้กำไรหลักร้อยหลักพันมาแล้วจากที่เราแตกแบบเล็กๆน้อยๆกับอีก2 spin สุดท้ายจะมีจังหวะคูณให้หรือเปล่านี่400นี่กำไรแน่นอนครับเพื่อนๆ30นี่กำไรนะคูณ2ขึ้นมาได้มาครับ300นี่กำไรของแท้แน่นอนคูณ2มาอีกนะครับผมมาอีก180กำไรนี่แหละมา แหมโอเคครับผมจังหวะนี้แต่ยังเหลืออีก1 spin 2 spin นะฮะไม่ใช่โอ้ 1,500 นี่ฮะกำไรของแท้ มาแล้วครับผมโอ้โห spin สุดท้ายครับหมดแล้วนะครับผมมานับรวมจังหวะที่เราเข้า free spin เมื่อกี้ 11,700 ครับกำไรนี่ก็ประมาณ 3,000 นะ 3,000 กว่า 2,000 ถึง 3,000 กว่านะคิดเลขแบบเร็วนะไม่เอาแบบโป๊ะเชะนะฮะมาซื้อต่อเพิ่มอีกคราวนี้ 9,000 แล้ว โอ้โห รอดูครับเราจะได้ spin เพิ่มหรือเปล่าตอนนี้เข้าครบ4แล้วนะครับแต่อยากจะลุ้นว่าจะมี spin เพิ่มให้หรือเปล่าไม่มีครับโอเคครับผมได้8 spin เหมือนเดิมฮะ มาดูรอบเมื่อกี้เราซื้อไป 9,000 นะฮะจะได้คืนทุนหรือจะกำไรหรือจะทำกำไรเพิ่มฮะต้องมาดูครับ หลายๆคนบอกทำไมซื้อ free spin บ่อยจังวะก็เห็นช่วงนี้มันกำลังแตกหนักเลยสายล็อตเทาใหม่เนี่ยสายเทาล็อตใหม่เนี่ยซื้อ free spin ช่วงนี้กำลังแตกเยอะเลยนะฮะ75 เท่าก็เลยอยากลุ้นว่าวันนี้นี่จะแตกหนักเท่าไหร่นะครับผมอีกอย่างนี่พอเราซื้อไปนี่คือกำไรเรายังอยู่นะนี่เห็นปะนี่ นะฮะยังไม่ขาดทุนเลยฮะ เหลือ2 3 spin สุดท้ายครับผม2 spin สุดท้ายครับ spin สุดท้ายครับได้คืนมาไม่ได้ครับโอ้โห spin นี้แห้วครับ ถือว่า ไม่ได้รอบนี้โอ้โหแต่เราก็ยังเหลือตังค์อีกนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเพิ่ม bet นะฮะแล้วก็กดซื้อ
Welcome to the Circuit Style.
free spin ไปเลยนะ ยิ่งเพิ่ม bet การซื้อ
Follow me to the party of the night
free spin นี่ก็จะยิ่งแพงขึ้นนะเมื่อกี้
because it's house.
ซื้อไป 1,500 หรือเปล่านะจำไม่
Are you ready to the dance and shake your body?
ได้
Come on.
มาดูครับรอบนี้จะคืนทุนให้หรือเปล่าครับผม
Welcome to the circus.
อย่าลืมนะว่าวันนี้เราพก budget มา10,000ฮะฉะนั้นเราต้องได้กลับไปเกินหมื่นนะเพื่อนๆโอ้โหแตกดอกแรกครับ 7,500 ครับแถมมีคูณ2ให้ครับแน่นอนครับทั้งหน้ากระดานแบบนี้ฮะ 3,500 ครับโอ้โห free spin ดอกนี้คืนกำไรแล้วครับผมคืนทุนแล้วครับโอ้โห 7,500 บวก 3,500 ครับผมโอเคเลยครับดอกนี้ฮะกำไรคืนมาแล้วครับผมโอ้โหยังเหลืออีกกี่ spin วะ7 spin ครับเพิ่งผ่านไป spin แรกเองฮะ มีโอกาสคืนทุนนะฮะแล้วก็ได้กำไรเพิ่มมาสักหมื่นแน่ๆครับบอกเลยนะฮะโอ้เป็นสัญญาณที่ดีครับ นี่ครับเราได้ทุนคืนแล้วนะที่เหลือจะเป็นกำไรนะต่อจากนี้ครับ หรือถ้าโอ้โหนี่มาแล้วครับผมโอ้โหแตกเต็มหน้ากระดานนะฮะเลอะขนาดนี้ บอกเลยว่าจริงๆแล้วการซื้อ free spin นี่ก็เหมือนการซื้อฟรีคิกนะฮะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะปั่น side โค้งเข้าประตูได้จังๆได้โบนัสได้แจ็คพอตแบบจังหนับหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ความโชคดีของเราเลยนะครับผม โอเคครับถือว่า ก็เขาเรียกอะไรก็ได้มาแบบคืนทุนละคืนทุนนะยังไม่เรียกว่ากำไรมากโอเคดอกนี้ครับซื้อต่อครับ 12,000 ไป ช่วยกันจำนะ 12,000จะได้ spin เพิ่มหรือเปล่าไม่ได้ครับได้8 spin เหมือนเดิมนะ เริ่มเลยฮะ มา เข้า free spin แรกครับจะมีคูณให้หรือเปล่าครับต้องรอลุ้นครับนี่ครับคูณ2มาแล้วครับปึ้งดอกนี้ครับโอ้โหได้ไปแล้ว 4,800 ครับผมโอ้โหแม่งสมพรปากกูจริงๆเลยฮะ800ได้มาเพิ่มอีกครับผมโอ้โหปากเรานี่มันดีจริงๆขอตบปากที เฮ้ย สุดยอดเลย นะฮะ โอ้โหได้มาแล้ว 6,000 มาขออีกขอแบบคืนสปินคืนกำไรหน่อยนะมา นี่ครับดาวเรืองมาแล้วครับ480ครับผมแต่มาอีกโอ้ยได้มาแล้วครับผมคูณดอกนี้ฮะได้ไปเท่าไหร่ 6,100 ครับผมโอ้โหคืนทุนแล้วปะเมื่อกี้ซื้อสปินไปหมื่นเท่าไหร่วะ 12,000 วะ อ่ะเมื่อกี้ 6,000 นะรอบนี้เท่าไหร่6,700 ครับแน่นอนว่าคืนทุน free spin มาแล้วครับแถมได้กำไรมาเพิ่มด้วยนะครับผมดอกนี้ หมุนต่อเลยครับเหลืออีก5 spin นะฮะมีโอกาสได้โอ้โห 2,300 ครับนี่คือกำไรแบบเน้นๆแล้วแน่นอน แต่ไม่แตกต่อเนื่องครับไม่เป็นไรครับแตกดอกนี้ถือว่าคุ้มอยู่ครับ 3 spin สุดท้ายครับ2 spin สุดท้าย1สุดท้ายยังไงแตกให้ครับผมจะมีคูณให้หรือเปล่ามีจังหวะคูณให้ไหมต้องขอนี่ครับจังหวะคูณมาแล้วครับโอ้โห 1,500 คูณไปดิได้เท่าไหร่ 6,100 อีกแล้วครับผมโอ้โห กำไรล้วนๆครับผม 6,100 ดอกนี้โอ้โห สุดยอดครับบอกเลยโอ้โหวันนี้ free spin แบบ เต็มเม็ดเต็มเหนียวจริงๆนะฮะนี่บอกเลยดู ไปซ้ายล่างครับเพื่อนๆ พกมา 10,000 นะครับได้กลับมา 23,000 ครับ เงินรางวัลรวมนี่ รับเลยสิครับ ได้หนักๆเลยครับผมวันนี้ครับสุดยอดเลยอะใครที่ชอบเล่นแบบนี้นะชอบจังหวะการซื้อ free spin ชอบจังหวะการ bet ของเฮียเล้งลาบาดอร์นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับใครยังไม่สั่นกระดิ่งก็สั่นกระดิ่งเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเฮียเล้งก็ต้องขอตัวไปรักษาตัวก่อนเลยฮะก็ใครที่อยู่ข้างนอกก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะฮะเดี๋ยวป่วยไม่สบายเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ